แม้จะพลาดโนเบลสันติภาพ แต่โดนัลด์ทรัมป์หวังชูบทบาทผู้นำยุติความขัดแย้งต่อเนื่อง ล่าสุดคือจะเป็นสักขีพยานการลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาในมาเลเซียปลายเดือนนี้ ต่อเนื่องจากที่เดินทางไปตะวันออกกลาง ประกาศคืนสันติภาพสู่ฉนวนกาซา แต่ข้อตกลงนี้เป็นไปได้แค่ไหนในเมื่อฝ่ายกัมพูชายังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขสี่ข้อที่นายกรัฐมนตรีไทยประกาศไว้ รัฐบาลมาเลเซียยืนยันแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐจะเดินทางเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะมีไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เป้าประสงค์หลักคือการเป็นสักขีพยานลงนามในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อเป็นหลักประกันสันติภาพต่อจากข้อตกลงหยุดยิงที่บรรลุไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม ข่าวเรื่องทรัมป์ต้องการเข้ามาเป็นตัวกลางสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่สหรัฐส่งจดหมายถึงรัฐบาลไทยถึงความประสงค์ดังกล่าว จุดยืนของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลคือไทยต้องการสันติภาพ แต่กัมพูชาต้องแสดงความจริงใจด้วยการปฏิบัติตามเงื่อนไขสี่ข้อของไทยก่อน นั่นคือถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยของคนไทย ปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ที่หลอกลวงข้ามชาติ และแก้ปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ของประชาชนกัมพูชาที่เข้ามาในไทย แต่จนถึงตอนนี้ความขัดแย้งชายแดนโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจางยังคงตึงเครียด เช่นเดียวกับเวทีโลกที่ฝ่ายกัมพูชายังพยายามใช้ทุกกลไกเพื่อกล่าวร้ายว่าไทยกระทำผิดรุกล้ำกัมพูชา และยืนกรานว่าชาวกัมพูชาที่อยู่ในไทยอาศัยอยู่มานานหลายทศวรรษแล้ว สำหรับโดนัลด์ทรัมป์นั้นคาดว่าไม่เพียงจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน แต่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐที่จะจัดขึ้นด้วย ก่อนที่จะเดินทางต่อไปประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในเกาหลีใต้ที่จะจัดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน